พับพุชาดก หนูผู้ชนะแมว ในอดีตกาลณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลช่างสลักหิน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเศรษฐีทรัพย์สินมากคนหนึ่งได้ฝังทรัพย์ไว้ถึงสี่สิบโกฏ ภรรยาของเขาหลังจากตายไปแล้วด้วยความห่วงสมบัติจึงได้เกิดเป็นหนูเฝ้าทรัพย์ที่ฝังไว้ ต่อมาตระกูลนั้นเกิดขาดผู้สืบสกุล ทั้งหมู่บ้านก็ถูกทิ้งร้างไป พระโพธิสัตว์เข้าไปขุดหินที่หมู่บ้านเก่านั้นมาสลักเป็นประจำ นางหนูเมื่อเห็นพระโพธิสัตว์บ่อยๆก็เกิดความเสน่หา คิดว่าทรัพย์สมบัติมากมายของเราปล่อยไว้ก็ไม่มีประโยชน์ สู้นำไปให้ชายผู้นี้ใช้สอยจะดีกว่า จึงได้คาบเหรียญเงินออกมาหนึ่งเหรียญไปวางต่อหน้าพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เห็นแล้วก็ถามว่าหนูต้องการอะไร หนูก็ตอบว่าท่านจงนำเงินนี้ไปใช้สอยส่วนตัวบ้าง ซื้อเนื้อมาเลี้ยงฉันบ้าง พระโพธิสัตว์ก็ปฏิบัติตามนั้น นำเหรียญเงินไปแลกเป็นเงิน แล้วนำไปซื้อเนื้อมาให้นาง เป็นเช่นนี้อยู่นาน อยู่มาวันหนึ่ง แมวตัวหนึ่งจับนางหนูได้ ขณะที่กำลังจะกินนางหนูก็ต่อรองว่า จะกินนางอิ่มวันเดียว หรือจะกินเนื้อตลอดไป แมวได้ยินดังนั้นก็เลยถามด้วยความสงสัยว่าหมายความว่าอย่างไร นางก็ตอบว่าถ้าปล่อยนางไป นางจะนำเนื้ออร่อยๆมาให้แมวกินทุกวัน แมวก็ยอมตกลงและขู่ว่าถ้าไม่ทำตามสัญญาจะจับกินทันที ตั้งแต่นั้นหนูจึงต้องแบ่งเนื้อให้แมวกินครึ่งหนึ่ง ต่อมาแมวอีกตัวจับนางหนูได้ นางก็ขอร้องและสัญญาจะนำเนื้อมาให้กินทุกวัน แมวตัวที่สองก็ยอมรับ เนื้อจึงถูกแบ่งเป็นสามส่วน หลังจากนั้นก็มีแมวตัวที่สาม ตัวที่สี่จับนางได้อีก นางก็ต้องแบ่งเนื้อจนนางกินไม่พอ ร่างกายผ่ายผอม พระโพธิสัตว์จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น นางก็ได้เล่าให้ฟัง เขาก็ช่วยนางแก้ปัญหาโดยการหาแก้วผลึกใสบริสุทธิ์ แล้วเจาะเป็นปล่องคล้ายถ้ำ ยกมาตั้งไว้ที่จุดนัดพบระหว่างหนูกับแมว แนะนำหนูว่าให้เข้าไปอยู่ข้างในแล้วด่าทอแมวทีละตัว นางก็ทำตามคำแนะนำนั้น หลบเข้าไปในปล่องแก้ว เมื่อแมวมาก็ตะโกนด่าแมวด้วยคำหยาบคายต่างๆนานา และกล่าวว่าต่อไปจะไม่ให้กินเนื้ออีกแล้ว แมวได้ฟังดังนั้นก็โกรธจัด กระโจนเข้าหานางหนูหวังจะจับกิน โดยที่ไม่รู้ว่าหนูอยู่ในผลึกแก้วใส แมวจึงกระแทกกับผลึกเต็มแรงจนเสียชีวิต เมื่อแมวตัวที่หนึ่งเสียชีวิตไป แมวตัวอื่นก็ทยอยกันมา นางหนูก็ทำเหมือนเดิมจนสามารถกำจัดแมวได้ทั้งหมดสี่ตัว หลังจากที่หนูปลอดภัย ก็คาบเหรียญเงินมาให้พระโพธิสัตว์ทุกวัน นำทางไปยังที่ซ่อนขุมทรัพย์และยกสมบัติทั้งหมดให้ จากนั้นทั้งคู่ก็เกื้อกูลกันด้วยดี จนสิ้นชีวิตไปตามยถากรรม